สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับพี่ๆ IEE ที่จะมาไลฟ์ในวันพฤหัสบดีในเวลานี้นะคะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษตรงมาจากอเมริกาเลย
ค่ะ
น้องใยไหมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องใยไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายไหมเป็นไงบ้างคะอยู่ที่นู่น
สนุกดีค่ะแบบว่าเรื่อยๆเลยก็คือแบบ เนาะเราก็ เวลาผ่านไปเร็วมากพูดอย่างนี้ เร็วแบบ เหมือนแป๊บเดียวยังอยู่ค่าย3 วัน 2 คืนที่ไออีเลย อยู่ตอนนี้อยู่อเมริกามา
อืม
จะ7 เดือนแล้ว
โอเค อ่ะก่อนอื่นนะคะจะ อยากให้ยายไหมค่ะแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังหน่อยค่ะว่ายายไหมชื่ออะไรมาจากไหน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อวิลาลาไคจินดานะคะชื่อเล่นชื่อยายไหม ชื่ออินเตอร์ชื่อมีอาค่ะอายุ15เรียนอยู่ที่ตอนนี้ที่อเมริกาเรียนอยู่
เยี่ยม
โดน place อยู่ที่บรูสตันรัฐเทนเนสซีค่ะ ก็ที่ไทยเรียนอยู่โรงเรียน
อืม
The Essence ค่ะก็กลับขากลับไปก็คือข้ามไปม.5 เลยไม่ได้ซ้ำชั้นค่ะ
แล้วกลับมาได้ข่าวเมื่อกี้ไม่ซ้ำชั้นเลยใช่ไหมคะข้ามไปม .5 เลยเหรอ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูมาเรียนที่นี่ม.4
อืมมาเรียนที่นี่ม.4ก็เลยข้ามไปม.5เลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทำไมถึงตัดสินใจอยากไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาคะ
คือแบบว่า เราส่วนตัวเราก็แบบชอบ วายของเราอะชอบ เราอยากเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยู่แล้วด้วยความที่เรารู้สึกว่าการได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมันเป็นประสบการณ์ที่ได้ทำแค่แบบ3 ปีทางชีวิต แล้วมันก็เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแตกต่างกับพวกแบบว่า work and travel หรือแบบไปเรียนเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันนี้มันได้ประสบการณ์ได้ connection ได้อะไรมากกว่าแล้วก็ที่เลือกเป็น อเมริกาก็เพราะว่าเราอ่ะชอบทัศนียภาพเราชอบ culture แล้วเราก็ชอบประวัติศาสตร์เขาด้วยเราชอบ ผู้คนแล้วก็ ของกิน
โอเคยายไหมคะพี่ถามว่าความคาดหวังที่ยายไหมก่อนไปอเมริกาเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เป็นจริงเนี่ยแตกต่างกันไหมเหมือนกันยังไงแตกต่างยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ต่างกันค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าเราอ่ะหนูอ่ะเป็นคนที่หนูอ่ะโดนคิดว่าตัวเองจะได้แบบโดน place ที่มันแบบเป็น suburbs เอาแนวแบบใกล้ๆเมืองหน่อยแบบเราก็จะได้แบบ นั่งอารมณ์ feel นั่งรถ แบบนั่งรถไปในเมืองสาว city สรุปโดน place ที่ไหนไม่รู้ โดน place แบบเราอ่ะคือหนูไม่ได้คิดเลยว่าจะได้โดน place มาแบบรัฐ Southern เพราะว่าเราคิดว่าเราจะได้แบบไปแถบ North นี่นะ พอเราได้ตัวนี้มาเราก็ทำตัวไม่ถูกเราไม่เคยหนูว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเทนเนสซีเลยรู้แค่ว่ามีเพลงแล้วก็แบบบ้านเกิดเอลวิสเพรสลีย์อะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ เฮ้ย country แล้วฉันจะแบบยังไงดีอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แบบ รู้สึกแย่กับมันนะเราแค่รู้สึก เซอร์ไพรส์กับว่าเฮ้ยฉันได้โดน place ที่นี่ สิ่งที่เหมือนกันก็จะอารมณ์แบบโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี school spirit แล้วก็แบบการเดินลงเดินเรียนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าโรงเรียนนี้ที่คาดหวังไว้ก็คือเหมือนอย่างที่คาดหวังเลยใช่ไหมคะ
อู้ไม่ ไม่เพราะว่าเมืองหนูอะมันเป็นเมืองที่เล็กมากๆค่ะบรูสตันเทนเนสซีก็คือ เอาเป็นแบบว่าคนรอบๆแบบว่าคนยังไม่รู้จักเลยคือมันแบบ มันเล็กมากๆแล้วพอมันเล็กมากๆเนี่ยมันก็ โรงเรียนใช่ไหมเราก็เป็นโรงเรียนเล็กโรงเรียนเล็กมากๆคือไม่ได้แบบ ไม่ได้ค่อยเหมือน ในหนังเท่าไหร่ แล้วก็แต่ว่าแบบ feel อะไรมันเหมือนกันหมดเลยนะ feel แบบได้เดินแบบเดินไปดูเกมฟุตบอลกับเพื่อนเดินเรียน คนที่นี่อัธยาศัยดีมากค่ะ
อืมแสดงว่าต้องมีเพื่อนเยอะแน่ๆเลยใช่ไหม
มากเลย ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
แต่ว่าก็เขาอัธยาศัยดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่นี่คนเขาเอิ่มเขาจะแบบว่า
ใช่
เราแบบเขาเห็นเราใช่ไหมเขาคิดว่าแบบเออเราโอเคแบบที่ไทยปกติเราก็ต้องแบบรู้จักกันก่อนที่นี่คือคุณไม่ต้องรู้จักกันนะเขาก็จะเดินมาชมคุณเลยแบบเฮ้ยกางเกงสวยนะอะไรอย่างงี้น่ารักมากค่ะน่ารักมากแล้วก็แบบ
อุ้ย อุ้ยน่ารักมากเลย
ยิ่งคนที่เขาชอบอะไรเหมือนกันเขาก็จะอัธยาศัยดีกว่าเดิมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นสิคือเขาจะแบบเราจะคลิกกับเขาได้ง่ายขึ้นไปอีกแล้วเราก็จะแบบสนิทกันเร็วมาก
อืมก็เหมือนพี่ไม่รู้จักยายไหมพี่เดินไปอุ้ยวันนี้ยายไหมสวยจังเลยแต่งตัวน่ารักเลยพี่ทักได้เลยแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะแล้วที่เขาไม่มองว่าแปลกเลยซึ่งหนูชอบตรงนี้มาก
น่ารักจังเลยเป็นมูดที่น่ารักมากเลยค่ะแล้วการไป
อืม
แล้วการไปอยู่นู่นยายไหมปรับตัวเยอะไหม ยากไหมคะ
อู้ ปรับตัวเหรอคือหนูแบบว่าเป็นคนแบบหนูอะอยู่กรุงเทพแล้วหนูก็คือ อยู่ในเมืองเรียนในเมืองอะไรอะไรก็คือนั่ง BTS ไปได้หมดพอเรามาตรงเนี้ยเราต้องปรับตัวหนึ่งเลยแบบสภาพจิตใจเราก่อนพอเราไม่ได้แบบอยู่กับตึกกับโต๊ะอะไรมากๆแบบ มันก็ดีขึ้นนะเรารู้สึกว่าแบบ มันดีขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องรู้สึกว่าหนูอะไม่ได้ปรับตัวยาก การแบบการมาอยู่การมากินการมาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากค่ะชีวิตที่แบบมันเรียบง่ายเราก็อยู่ได้เราก็ชอบด้วยค่ะ
อืมแล้วกับ host เป็นยังไงบ้างคะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำร่วมกับ host
กับ host หนูมีคือ host หนูเขาเป็นแบบว่าคุณตาคุณยายที่เขาเกษียณแล้วเขาก็จะไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยแล้วก็แต่ว่าหนูกับ host mom อะชอบแบบไปร้านขายของเก่าด้วยกันแล้วก็บางทีก็มีเล่นบอร์ดเกมบ้างส่วนใหญ่ก็คือนั่งดูหนังด้วยกันทำกับข้าวด้วยกัน แล้วก็ แบบเอาหมาไปเดินบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคพูดถึงเรื่อง host แล้วเราไปเรื่องโรงเรียนบ้างดีกว่าค่ะโรงเรียนนะคะวิชาที่เรียนมีวิชาอะไรบ้าง
วิชาที่หนูเรียนก็มี คือโรงเรียนหนูเขาแบ่งเป็นสองเทอมก็คือเราเลือกคลาส เป็นเราเลือกคลาสประมาณ10กว่าคลาสแล้วเราก็ไปแบ่งในแต่ละเทอมเอาเทอมที่ผ่านมาก็คือตอน2024หนูมี เรียน ภาษาอังกฤษเรียน English 2 ก็คือจะ intense ขึ้นมาหน่อย แล้วก็มี JAG ก็อารมณ์ JAG เนี่ยเลยนะเราแบบว่าแนะแนวเข้ามหาลัยติวทำเรซูเม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มี geometry ก็คืออารมณ์เป็นคณิตแต่เป็นบทแบบ พวกเลขาคณิตอะค่ะ
อ
พวกืแบบค่าพายบ้าง
ม
แล้วก็แบบ พีทาโกรัสอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันง่ายมาก เพราะว่าคือเรียนมาตอนอยู่ม.2แล้ว คือโรงเรียนที่ไทยอ่ะ คือมันเรียนแน่น แล้วมาที่นี่อ่ะมันเรียนออกแบบไม่ใช่ไม่ใช่อ่อนสิ คือเหมือนเขาเรียนสิ่งที่เราเรียนกันไปแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายมาก
อืม
แล้วแบบเลขเนี้ย ปกติหนูอยู่ไทยหนูแบบ ได้แบบเกรด2ตลอด อยู่นี่หนูแบบเกรด4ขึ้นมาเลย ก็รู้สึกแบบ ภูมิใจตัวเอง
เยี่ยมเกรดสี่
แล้วก็มีชีวะค่ะมีชีวะแล้วก็พละ โรงเรียนเขาจะ require ให้เด็กนักเรียนทุกคนแต่ว่าเรียนแบบพละไม่ก็ wellness เทอมนี้หนูก็มี แล้วก็เทอมแรกค่ะ เขาจะแบ่งเป็น quarter 1กับ quarter 2ก็จะมี quarter แรกเนี่ยคาบสุดท้ายจะเป็นพละ quarter 2คาบสุดท้ายจะเป็น theater ก็คือ ยังไงสิก็ theater ค่ะลงแบบดราม่าการละคร ซึ่งหนูอะชอบมาก เพราะว่าที่ไทยอะโรงเรียนก็มีอยู่แล้ววิชานี้ แต่ว่าเราอะ รู้สึกว่าเราอะสนใจกับ theater ฝั่งฝรั่งมากกว่า แบบหนูอะชอบดู musical หนูชอบ Hamilton Mamma Mia พวกแบบ The Greatest Showman อะไรพวกนี้ แล้วพอได้มาเรียนจริงๆอะเราชอบมาก เทอมนี้หนูก็เลยมี theater สองอันเลย ก็มีwellness คาบแรก มี Spanish คาบสองได้เรียนภาษาสเปนด้วยนะคะ
อืม
โรงเรียนเขา require ให้นักเรียนทุกคนก่อนจบต้องเรียนภาษาต่างประเทศหนึ่งภาษา
อืม
แล้วก็มี theater สองคาบค่ะหนูเรียนสองคาบติดเลยเพราะว่ามาก แล้วก็คาบสุดท้ายจะเป็น World History ค่ะ คือประวัติศาสตร์โลก
อืมแสดงว่าเราชอบวิชา theater มากๆเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นเด็ก theater เป็นเด็ก theater เลย เป็นเด็ก theater แบบ ติดกับครูเลย คือว่าสนิทกับครูมาก สนิทกับครู theater มาก เพราะว่าเขาน่ารักมาก แล้วเราอ่ะ เราชอบวิธีการสอนเขาที่ว่าเขาไม่ได้สอนแค่แบบการ acting อย่างเดียวเขาสอนแบบประวัติศาสตร์ของมันด้วย แล้วเขาสอนให้วิธีแล้วมันสนุก แล้วหนูอ่ะชอบ community theater มาก มกราที่ผ่านมาหนูก็ได้ไปสิ่งอันนี้ที่เรียกว่า ThesCon มันจะเป็นเหมือนการรวมตัวของเด็ก theater ทั่วรัฐค่ะรัฐเทนเนสซีแล้วก็จะอารมณ์แบบว่าไปแบบ ไปเรียนคลาสแต่ละคลาสที่เราต้องการอยากเรียนแบบ ทำเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆมีคาราโอเกะมีแบบงานแสดงละครประมาณ3-4เรื่องภายใน4วัน แล้วเราก็แบบมี audition ให้ตัวเราเองด้วยซึ่งหนูอะชอบมากแล้วแบบ โหเราชอบ community ที่นี่จริงๆแบบชอบ community theater ที่นี่มากๆค่ะ แบบว่าถ้าใครอยากแนะนำว่าถ้าใครอยากลองมาเป็นเด็ก theater ที่อเมริกาลุยเลย ไม่ว่าจะแบบโรงเรียนเล็กใหญ่ production เล็กน้อยขนาดไหน เชื่อว่ามันจะสนุกมากๆค่ะ
แล้วกิจกรรม ที่โรงเรียนที่ยายไหมทำในโรงเรียนมีอะไรบ้างคะกิจกรรม โดยรวมเลย
กิจกรรมที่ผ่านมาหนูก็มีไปเล่นเป็น Powder Puff ค่ะ มีของ Homecoming ก็คือมันจะเป็นอารมณ์แบบฟุตอเมริกันฟุตบอลแต่เป็นให้ผู้หญิงไปแข่งแทน หนูก็ไปแข่งเป็นตัวแทนประจำชั้นหนึ่งคนค่ะ แล้วก็ กิจกรรมที่โรงเรียนก็ มีเป็น นักแสดงละครเหมือนกันค่ะ
ใน7 เดือนที่ผ่านมายายไหมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวเองบ้างคะ
โหรู้สึกว่า รู้สึกเยอะเลย
อือฮึ
รู้สึกเลยว่าเราอะโตขึ้น เราอะปรับความคิดได้ เยอะ เพราะว่าพูดกับว่าหนูอะเป็นคนที่ self-esteem อะค่อนข้างจะ fluid ก็คือขึ้นขึ้นลงลงตลอด แล้วเราก็เป็นพวก people pleaser เราเป็นพวกยอมคน เราเป็นพวก ใครมาไม่ชอบฉันไม่ได้ เพราะว่า แบบฉันจะรับไม่ได้อะ คือเราเป็นแบบนั้น แล้วเราก็ไม่เราเอาคำติทุกคำที่มันเป็นคำแบบคอมเมนต์ positive criticism อะค่ะ เราเอามาตีหน้าตาเรา เราเอาแบบ เราเป็นคนที่เอาคำพูดคนอื่นมาคิดเล็กๆน้อยๆเยอะมาก แล้วเราก็เอาเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแบบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เราเอามาคิดหมด แต่เรากลับมองข้ามความสุขธรรมดาไป แบบว่าวันนี้ข้าวอร่อยจัง วันนี้เพื่อนทำตัวตลกมากเลย วันนี้แบบแมวข้างบ้านเดินมาบ๊ายบายสวัสดีด้วยอะไรเงี้ย เรามองข้ามตัวนี้ไปเยอะมากจนกระทั่งเราได้มาที่นี่ เรารู้สึกว่าเวลาช่วงเล็กๆน้อยๆอะมันสำคัญมาก แบบมากๆจริง ๆ เพราะว่าเรารู้ว่าที่เราอยู่อะมันคือ มัน temporary คือมันไม่ตลอดไป แล้วเราอะเราไม่มีเวลาที่เราจะมานั่งเครียด เราไม่มีเวลาที่เราจะมานั่งกดดันกับตัวเอง มันก็มีแหละ แต่ว่ามันก็แบบ เราก็ตีตัวกลับมาได้ตลอดเวลา เพราะว่า เรารู้ว่าเรามาเพราะอะไร แล้วเราก็ ทำมันให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่เรา ตั้งเป้าหมายให้ดีที่สุด คือเราเทคคำติเขามา แล้วเราก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในรอบถัดไป แล้วเราก็ไม่ต้องมาคิดมาก ค่ะ ช่วยหนูตรงนั้นได้เยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเราแคร์สายตาคนอื่นน้อยลงแบบ ไม่ใช่แบบเรื่องมารยาทเลยนะคะหมายถึงแบบถ้าเขาจะแบบมองเราไม่ดีแค่เพราะว่าเรา หน้าตาแบบนี้หรือเพราะว่าเรา เป็นคนแบบนี้ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ ก็เราก็ปล่อยให้เขาไม่ชอบเราไป แล้วก็ จริงๆรู้สึกโตขึ้นในหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้น รู้สึกว่า ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นกับหลาย ๆ อย่าง กับหลาย ๆ อย่างที่เคยคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เลย ก็ทำได้ค่ะ
อืม
คนที่อเมริกาก็ทำได้
เป็นความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะยายไหมที่ฟังมาเนี่ยโอ้โหโตสุดๆเลยใช่แต่น่าจะเกิดจากการที่เวลาเวลาอยู่ที่นู่นเขาเวลาเราเดินเราไม่รู้จักกันเราเดินมาเราก็เกิดจากการชมกันมันน่าจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะยายไหมแล้วยายไหมอยากจะฝากอะไรกับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปแลกเปลี่ยนในต่างประเทศหรือเปล่าคะ
แนะนำว่ามาเลย อยากให้มาอยากรู้สึกอยากมาเลยเพราะว่าหนูอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ลังเลคือปีก่อนที่หนูจะมาหนูก็ลังเลว่าหนูจะมาดีไหมเพราะว่าเราอ่ะก็ติดเพื่อนด้วยเราก็ติดสังคมที่ไทยด้วยเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นสังคมแบบสำหรับเราแล้วเราก็ ไม่ได้อยากมาแล้ว แต่แบบสุดท้ายพอได้มาจริงๆอ่ะมันคุ้มกับที่แบบ จำนวนเงินที่เราจ่ายไปมากๆมันคุ้มมากแล้วเราได้อะไรที่เราโตขึ้น บางคนโตขึ้นเป็น5 ปี10 ปีในด้านจิตใจและด้านร่างกาย พอมาแลกเปลี่ยนตรงนี้มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมันเป็นที่ที่ทำให้เรา รู้สึกถึงตัวเองทำให้เราสัมผัสกับตัวเองทำให้เรา รู้ตัวตนของตนเองมากขึ้นหนูก็รู้ตัวตนของตัวเองมากขึ้นตั้งแต่มาอยู่นี่เรารู้ทางที่เราอ่ะไม่ได้แบบไปค้นคว้าเรียนอะไรเลยแต่เรากลับรู้ตัวเองมากขึ้น เรารู้วิถีชีวิตเรารู้วิถีชีวิตที่เราอยากอยู่ เรารู้สิ่งที่เราอยากทำเรารู้สังคมที่เราอยากอยู่เราได้รู้อะไรที่มัน ที่แบบหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดหนูยังอยู่ไทยตอนนี้หนูจะไม่มีทางได้มันแน่นอน แล้วหนูรู้สึกขอบคุณตัวเองขอบคุณแม่ขอบคุณพี่ IEE ขอบคุณที่ ได้มาตรงนี้แล้วก็อยากแนะนำว่าใครอยากมาให้มาเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆค่ะ
ยายไหมแล้วทำไมถึงเลือกมากับ IEE คะบอกเหตุผลได้ไหม
IEE เป็นโครงการที่ใส่ใจเด็กมากๆเป็นโครงการที่แบบว่า หนูอะเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะได้ หนึ่งเลยเรามี กิจกรรมของ2 อาทิตย์ที่เราจะได้เรียนทั้งภาษาอังกฤษเรียน communication เรียน US history เรียนการสื่อสารเรียนการ ทำโปรเจกต์เรียนการเรียนรู้พื้นฐานของการไปแลกเปลี่ยนก่อนที่จะไปแลกเปลี่ยนจริงๆก่อน แล้วก็มีค่าย2 วัน 2 คืนอันนี้ชอบมากค่ะในส่วนตัวคือชอบมากเลยมันเป็น ประสบการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ความรู้ที่เรา ควรรู้เราจะได้ไม่ต้องมาตื่นตระหนกตอนมาแลกเปลี่ยน เราได้เจอเพื่อนๆเราได้ไปคุยเราได้คุยกับพี่ alumni ซึ่งเขาให้คำแนะนำเราดีมากๆก่อนเรามาเขาให้แบบให้ประสบการณ์ที่ดีเขาให้เราแบบไม่กังวลจนเกินไปเรื่องการหา host เรื่องการหาโรงเรียนเรื่องการอยู่กับเพื่อน ทุกๆอย่างหนูรู้สึกว่า IE อ่ะคุ้มครองให้กับเราตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงมาตรงนี้ IE ไม่เคยทิ้งเลยพี่ IE อยู่ข้างตลอดหนูโทรไปหาตอนแบบตี 2ตี 3เขาก็ยังรับเขาก็ยังคุยกับหนูแล้วหนูรู้สึกว่าเออขอบคุณที่ IE มากแล้วก็ดีใจที่ตัวเองเลือก IE ค่ะ
โอเคค่ะยายไหมพี่ถามอีกนิดนึงค่ะเผื่อเด็กๆที่กำลังเตรียมตัวที่อยากไปน้องๆที่กำลังเตรียมตัวอยากไปเนาะเขาเจอช็อกไหมคะเวลาไปอยู่นู่น
แอบช็อกแต่ว่าเราอะหาแบบหาข้อมูลมาแล้วถามว่าแบบมันก็มีข้อเขาจะช็อกบางอย่างแบบวิธีการใช้ชีวิตของเขาหรือว่าการแบบว่าพูดคุยอะไรเงี้ยคนที่นี่เขาจะเป็นคน straight forward มากฉะนั้นคนไทยใครที่ เอ่มคิดมาก เราเนี่ยเราอะขอบอกเลยว่าอะอย่างคนที่นี่นะคน southern คน country เนี่ยเขาจะพูดอะไรตรงๆแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายเลย
อืม
หนูบางคนก็จะคนบุคคลด้วยค่ะแต่ว่าสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าเขาพูดไปคือเขาหวังดีกับเรา บางคำพูดมันอาจจะแค่ดูแปลกๆสำหรับเราเราไม่ควรไปคิดเล็กคิดน้อย นี่คือหนึ่งสิ่งที่หนูเขาจะช็อกมากๆคือหนูคิดเล็กคิดน้อยกับคำพูดทุกคนแล้วสุดท้ายเราเพิ่งมารู้ว่ามันไม่ได้มีความหมายแบบไม่ใช่ว่า เขาไม่ได้แบบมี meaning ที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่
อืม
ค่ะ แล้วก็คนที่นี่เนี่ยเขาจะ make friend กับคุณง่ายมาก แต่เขาก็จะ unfriend คุณง่ายเหมือนกัน
อืม
ใช่คื
เล่าให้ฟังได้ไหม
อเหมือนเขาไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรนะแต่เหมือนแบบถ้าเขารู้สึกว่าเขาเข้ากับเราไม่ได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่พอมากพอเขาก็จะ fade ออกมาเลยค่ะ
อื
มันก็คือ
ม
อันนี้หนูแอบชอบนะเพราะว่า มันตรงๆไปดีอะเราไม่ต้องมา อะไรลึกลับซับซ้อน ค่ะ
อืมเขาดูจริงใจกับตัวเอง
ก็จะมีประมาณนี้ที่หนูเขาจะช็อกส่วนที่เหลือก็ไม่ได้ช็อกเพราะว่าเตรียมตัวมาแล้วจากพี่ IE จากพี่
อืม
alumni ทุกคน
พี่ถามหน่อยเด็กไทยเยอะไหมคะยายไหมอยู่ที่นู่น
ไม่มีเลยของหนูอ่ะของหนูคือไม่มีเลยไม่มีแม้แต่คน Asian คือโรงเรียนหนูมันเป็นโรงเรียนเล็กมากๆแบบความ
ไม่มี อือหืออือหือ อืม
diverse คือมีประมาณคน black ที่เป็นคนดำก็มีประมาณอยู่10กว่าคนในโรงเรียน
อืม
แล้วก็มี Asian เนี่ยคือมีแค่ลูกครึ่ง Asian Asian แท้ๆคือมีหนูคนเดียว แล้วหนูเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนคนไทยนี่คือไม่มีเลยไม่แบบไม่มีเลยศูนย์ทั้งนั้น
อืม
คนไทยที่หนูเจอมาคนเดียวคือเพื่อนที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอีกคนที่แลกเปลี่ยนอยู่รัฐเดียวกัน
อืมอืมแสดงว่าเขาแลกเปลี่ยนอยู่รัฐเดียวกันเราก็จะเจอเขาบ่อยอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เจอบ่อยค่ะหนูเพิ่งไปเจอเขามาเมื่อวานเพราะหนูไปดูละครเวทีที่โรงเรียนเขา
อ๋อไปดูแล้วพี่ถามหน่อยว่าในห้องเรียนเนี่ยค่ะมีนักเรียนเยอะไหมลูก
มันเดินเรียนอะค่ะเราไม่ได้อยู่ที่แบบที่ห้องเดียวตลอดเวลามันก็จะขึ้นอยู่กับคลาสที่เราลงแล้วก็
อือฮึ
มอใช่ค่ะมันขึ้นอยู่กับคลาสที่เราลงแล้วก็มอที่เราจะเรียนด้วย
อือฮึ
สภาพแวดล้อมห้องด้วยแบบว่าบางคลาสหนูมีแบบ เยอะมากมีแบบเกือบ20คนอะไรเงี้ยบางคลาสก็มีแค่7คน
อืมแสดงว่าแบบ
อืมมัน
เยอะก็คือ20ใช่ไหมไม่ถึงนักเรียนในห้อง
เยอะคือเยอะเลยเนาะแต่ว่ากลางๆก็มีค่ะก็มีแบบ range จาก7ถึง20กว่าประมาณเนี้ยแหละค่ะปกติไม่ได้มากกว่านี้ค่ะแต่ว่าแบบว่ากลุ่มที่แบบนักกลุ่มที่มาเรียนอ่ะอาจจะเป็นม3ไปเลยหรืออาจจะเป็น
อื
ม
ม
6ไปเลยหรืออาจจะเป็นทุกมรวมกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็แสดงว่าได้เจอคนหลากหลายมาก
ได้เจอคนหลากหลายทั้งแบบ ทั้ง วัฒนธรรม ทั้งนิสัยคือเจอแบบ
อืม
หลากหลายมาก
ยายไหมแล้วยายไหมเดินทางไปโรงเรียนยังไงบ้างคะ
หนูเดินทางบัสไปค่ะนั่งบัสไปบัสก็จะมารับที่หน้าบ้านประมาณ7:08แล้วก็กลับบ้านหนูกลับบ้านตอนบ่าย 3ค่ะ
อืม7:08คือเขามาเวลานี้ตลอดเลยเหรอคะ
ตลอดค่ะตรงเวลามาก ตรงเวลามากจริงๆ
อืมถ้าสมมติ เราไปไม่ทันอย่างนี้ก็คือเราตกรถบัสได้เลยใช่ไหม
ถ้าเราไปไม่ทันตัวรถบัสจะให้ host mom ไปส่งค่ะ
อืมก็แสดงว่า7:08อ่ะ8:07ปุ๊บเขาไปเลย
7:08ค่ะเขาก็จะมาตรงนี้เขาค่ะ
อ๋อขอโทษ เจ็ดโมงแปดนาที
เขาก็จะมาตรงนี้แล้วเขาก็จะปี๊บปี๊บแล้วก็จะออกไปข้างนอกบ้านแล้วก็ไปเลย
อืมปิ๊บปิ๊บ อ๋อเขามาจอดหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ก็คือเจ็ด ใช่ค่ะแต่ว่าแบบ7 โมงหนูก็มารอที่หน้าต่างนะคือมาดูก่อน เผื่อแบบเผื่อในกรณีเผื่อบางวันเขามาเร็วเขามาช้า
อ๋อ อืมโอเคแล้วเวลายายไหมไปโรงเรียนยายไหมใส่ยูนิฟอร์มไหมคะ
โรงเรียนไม่มียูนิฟอร์มค่ะก็คือใส่อะไรไปก็ได้ช่วงนี้หน้าหนาวเขาก็จะ โรงเรียนเนี่ยของหนูเขาจะแบบใส่เลกกิ้งกันกับพวกเสื้อสเวตเตอร์อะไรเงี้ยหนูก็จะใส่แบบหนูไม่ค่อยมีเลกกิ้งหนูก็เลยใส่ยีน
อืม
ไม่ก็เป็นกระโปรงยาว
อืม อืม
ไปเลย ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันหน้าหนาว
ตามใจ
ถ้า
อืม
ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาววันนี้ก็จะใส่เสื้อแขนสั้นกับคาร์ดิแกนเอาค่ะไม่ก็เสื้อคลุมหนัง
อืมพี่ถามได้ไหมคะอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่หน้าหนาวของหนูตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ1 2 3เนี่ยแหละค่ะหลักเดียว
โอ้โห
หลักเดียว
เป็นเลขหลักเดียวเลยใช่ไหม
หลักเดียวค่ะแต่ว่าหนูอะไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วหนูไม่ได้ทำกิจกรรมกลางแจ้งโรงเรียนเขาก็มีฮีเตอร์ฉะนั้นหนูก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่มันแบบหนาว
อืม แล้วเวลาอยู่ที่โรงเรียนนะคะอาหารเนี่ยเป็นอาหารยังไงเอ่ยอาหาร
อาหารโรงเรียนเสิร์ฟให้ค่ะเป็นแบบว่า ก็จะอารมณ์เหมือนโรงอาหาร
อือหือ
แบบว่าแต่ว่าแบบหนูอะอยู่โรงเรียนที่เราอะต้องไปซื้อข้าวเองใช่ไหมพอมาตรงนี้มันก็จะแปลกใหม่นิดนึงเราก็เขาก็จะมีตารางให้แบบว่าวันนี้เป็นอันนี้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 นะ ก็เราก็เดินเข้าไปแล้วก็ มีถาดแล้วก็ให้เขา เขาก็จะมีเมนูแบบบังคับอยู่อันนึงก็คือถ้าอยู่มาอยู่ต้องกินอันนี้ก่อนอยู่ต้องเอาอันนี้ เอาปุ๊บที่เหลือมันก็จะมีเริ่มให้เลือกได้แหละ แต่ว่าเราอะเดินเข้าไปตักได้แล้วครั้งนั้นครั้งนี้จบนะ อยู่กลับไปเติมไม่ได้
อืม
อันนี้คือในกรณีโรงเรียนหนูนะ ยกเว้นแต่ว่าเขาจะบอกว่าเติมได้เราถึงจะมีไปเติม
อืม
เพราะว่าโรงเรียนหนูเขาก็พอชั่นคนเขาก็ไม่ได้เยอะมากฉะนั้นเขาก็จะต้องเก็บ ปริมาณอาหารให้มันพอเหมาะกับทุกคน
แล้วค่าอาหารเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
อาหาร หนูคือถ้าค่าอาหาร แบบตื่นเช้ามาส่วนใหญ่หนูจะทำ PBJ กินก็คือเป็นแบบ ขนมปังแยมเนยถั่วโปะกินทุกเช้าไม่ก็ซีเรียล อันนี้คือทำเองนะคะแล้วก็ ไปโรงเรียนอันนี้ก็คือสูตรเลยเพราะว่าที่บ้าน host มีเตรียมให้ไปโรงเรียนอาหารกลางวันฟรี
อืม
แล้วก็ snack อะไรกลางวันก็ฟรีกลางวันก็ฟรีค่ะกลับบ้านมาส่วนใหญ่ host ก็ทำข้าวกินให้ไม่ก็เราก็ทำกินเอง ก็ฟรีค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ ฟรีทั้งวันเลยถ้าไม่ได้แบบเราออกไปซื้อของเราออกไปซื้อแบบ
อืม
น้ำมันหอยหรือแบบไปซื้อของสำเร็จรูปมากินอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เสียอะไรเลย
อืม
รายได้รายจ่ายประจำวัน น้อยมากๆถ้าเราไม่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่าย
โอเคค่ะยายไหมคะวันนี้ก็ขอบคุณยายไหมมากๆเลยนะคะที่จะไปอยู่นคร
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ยายไหมมาแชร์ประสบการณ์ดีๆอย่างนี้ให้กับคนที่อยากไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะ
ค่ะใครอยากมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนก็อย่าลืมนะคะ IEE Thailand มีไว้เพื่อคุณเสมอ
อืม